สาวข้างกายจินจรินทร์โดนไล่ออกจากงาน หนิงจะหย่าไม่สะท้าน ควงฝ่ายชายเที่ยว กลายเป็นประเด็นร้อนแรงเมื่อหนิงปณิตาได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกถึงปัญหาครอบครัว ผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ หลังจากที่มีภาพหลุดของจินจรินทร์สามีและสาวปริศนากลางสนามบิน โดยในช่วงหนึ่งของรายการหนิงได้เผยข้อตกลงการหย่า มีดังนี้ ถ้าหย่าหนิงได้รถได้บ้านพร้อมที่ดินอยู่ จินจะออกไปเองแต่ยังมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ และเจอลูกได้ปกติ เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก ไม่ทำการว่าร้ายอีกฝ่ายให้คนเข้าใจผิด ห้ามทำการล่วงเกินซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะทางกายหรือวาจา รับผิดชอบค่าครองชีพในการดำรงชีวิต ค่าเรียน ทำกิจกรรม ค่าใช้จ่ายในบ้าน จินตกลงจะโอนทรัพย์สินทั้งหมดของตัวเองให้นิรินทร์เมื่อถึงแก่มรณกรรม ล่าสุดยังเป็นประเด็นร้อนต่อเนื่องเมื่อสาวข้างกายหนุ่มจิน โดนไล่ออกหลังเคยทำงานที่คลินิกของเป๊กธัญญา เชิดไม่สะท้านเที่ยวกับจิน โดยข่าวบันเทิงช่องแปดได้ให้ข้อมูลจากแหล่งข่าวว่า สาวคนดังกล่าวเคยทำงานที่คลินิกความงามของเป๊กธัญญา แต่โดนไล่ออกไปแล้ว ตอนนี้ไปเป็นเซลล์ขายรถ โดยตอนนี้หลังจากแม่หนิงฟ้องศาลไปเรื่องบุคคลที่สาม สาวคนนี้ก็เครียดให้เพื่อนโทรมาหาแม่ว่า ตอนนี้เป็นข่าวแล้ว แต่พอแม่หนิงบอกจะหย่าผู้หญิงคนนั้นก็ใช้ชีวิตหลั่นล้า เมื่อวานยังไปเที่ยวกันอยู่เลย ไปกับผัวแม่อยู่แล้ว จริงๆไม่ควรไปไหนด้วยกันอีก เพราะยิ่งไปตอนนี้ชาวเน็ตจะเก็บหลักฐานมาให้แม่ได้อีก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ